สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็จัด โปรหน้าฝนนะคะ เพราะว่าฝนตก2วันเลยนะคะ ติดต่อกันเลย นี่ก็ยังปล่อยๆอยู่เนาะปูก็มาถ่ายคลิปจัดชุดเซตแบ่งปันนะคะ เป็น EP ที่ 291 หรือ 291 นะคะ ชุดเซตวันนี้จะราคา 150 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ใน 1 เซตก็จะเป็นไม้กระถาง 4 นิ้วนะคะ 3 กระถางเนาะ 3 กระถาง 150 บาทรวมส่งนะคะ นี่นะคะ ถ้าเป็นแบบเลือกต้น 3 กระถางนี้จะราคาอยู่ที่ 170 180 เลยนะคะ แต่ถ้าเอามาจัดชุดเซต 3 กระถาง 150 รวมส่งก็คือจะไม่มีค่าส่งแล้วนะคะ ข้อดีของชุดเซตคือไม่มีค่าส่งเนาะ แต่ข้อเสียก็คือลูกค้าจะเลือกต้นเองไม่ได้นะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ วันนี้ปูจัดเซตมาให้แบบ สวยๆเลยนะคะ แบบคุ้มๆเลยเนาะ โปรวันนี้ปูก็จะแถมตัวนี้ไปให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นออสโมโคสนะคะ แถมให้1ถุงทุกเซตนะคะ รับ2เซตก็2ถุงนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 17 กรกฎาคมนะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้วันที่ 18 กรกฎาคมนะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือเข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเซตที่1กันเนาะ เซตที่1นะคะ กระถางที่1จะเป็นฉัตรทินกรนะคะ นี่ ฉัตรทินกรนะคะ ล้นกระถาง4แล้วนะคะ ถ้าขายเป็นกระถางก็จะอยู่ที่กระถางละ40เนาะ ถ้า43กระถางก็4 32ค่าส่ง50ก็จะอยู่ที่170นะคะ แต่วันนี้เอาไปเลยนะคะ3กระถาง150บาท กระถางที่2จะเป็นสีปาดนะคะ ไม้เก่าเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ เดี๋ยวโตเต็มที่สีก็จะสวยกว่านี้อีกเยอะมากนะคะ สีปาดนะคะ กระถางที่3จะเป็นหลวงปู่ขาวตับเกจิ เป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ เป็นบอนกาบเนาะนี่นะคะ เซตที่1นะคะ เซตที่1เซตต่อไปเซตที่2นะคะ กระถางที่1จะเป็นหงดารุณนะคะ ใบใหม่ๆมาก็จะเริ่มกัดลายกัดหน้ามาแล้วนะคะ หงดารุณนะคะ กระถางที่1กระถางที่2เป็นตับวันวันเสาร์นะคะ หน้าเข้มๆใบกลมแบบนี้เลย ใครสะสมตับวันหรือเกิดวันเสาร์นะคะ นี่นะคะ วันเสาร์ กระถางที่3จะเป็นหลวงปู่ทิมหน้าหวานๆแบบนี้เลยเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางก็ล้นกระถาง4แล้วนะคะ นี่นะคะ เซตที่2นะคะ เซตที่2เซตต่อไปเซตที่3เป็นเซตบอนกาบนะคะ ก็จะมีเป็นลูกไม้ชิ้นผ่าคะมาเนาะ เป็นลูกไม้บอนกาบนะคะ2ต้นในกระถางเลยนี่นะคะ กาบสวยๆ กระถางที่2ก็ลูกไม้บอนกาบนะคะ2ต้นในกระถางเหมือนกันนี่นะคะ กระถางที่3จะเป็นพรนภันก็2ต้นนะคะ เซตนี้ถ้ารวมแล้วแยกปลูกก็6ต้นเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นฟอร์ม2ต้นในกระถาง เซตที่3นะคะ เซตที่3เซตต่อไปเซตที่4ก็จะเป็นเซตใบกลม กระถางที่1วันพฤหัสนะคะ ล้นกระถาง4แล้วนะคะ วันพฤหัสนะคะ กระถางที่1กระถางที่2ปูโสมนะคะ ด่างใบกลมนะคะ ปูโสมนะคะ กระถางที่2กระถางที่3ตับเดือนนะคะ เดือนกันยายนก็ค่อนข้างจะกลมเหมือนกันนะคะ มี2ต้นในกระถางนะคะ เซตที่4นะคะ เซตที่4เซตต่อไปเซตที่5นะคะ เป็นเซตสีหวานๆเนาะ สีชมพู กระถางที่1เทราปตีนะคะ ดูใบใหม่ชมพูสวยจ้ะ นี่นะคะ กระถางที่1กระถางที่2นางมนโทนี่ก็สีออกชมพูม่วงๆนะคะ ไม้เก่า กระถางที่3ปีมะโรงนี่สีหวานๆเลยนี่นะคะ เซตที่5นะคะ เซตที่5เซตต่อไปเซตที่6ก็ใบกลมนะคะ กระถางที่1จะเป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์นี่นะคะ กระถางที่2จังหวัดขอนแก่นสีเข้มๆนะคะ โตมาใบใหญ่สีเข้มแบบนี้เลยนะคะ ขอนแก่นนะคะ กระถางที่3ปูโสมนะคะ ด่างใบกลมนี่ เซตที่6นะคะ เซตที่6เซตต่อไปเซตที่7นะคะ กระถางที่1จะเป็นอสงไขยนะคะ ป้ายสวยๆเลย นี่นะคะ อสงไขยกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นพรกนกนะคะ เนี่ยใบใหม่ๆมาเปิดด่างมาเลยนะคะ ก็จะออกใบกลมอยู่เหมือนกันนะคะ กลมด่างเหมือนกันนะคะ กระถางที่2กระถางที่3ไม้เก่าพญาสุรเสนฟอร์ม2ต้นในกระถาง ตัวนี้ปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ ถ้ากัดหน้ามาพร้อมกันก็คือจะสวยมากนะคะ ไม้เก่านะคะ เซตที่7นะคะ เซตที่7เซตต่อไปเซตที่8นะคะ กระถางที่1จะเป็นทวาทศมาศนะคะ เป็นไม้ด่างใบกลมนะไม่ใช่ขอโทษค่ะ ไม้กัดสีนะคะ ทวาทศมาศนะคะ กระถางที่1กระถางที่2ปวงชน ไม้แดงป้ายเขียวนะคะ ปวงชนนะคะ กระถางที่3จะเป็นพรเจ้าสัวนะคะ นี่ด่างสวยๆเลยด่างทุกใบนะคะ พรเจ้าสัวนะคะ เซตที่8นะคะ เซตที่8เซตต่อไปเซตที่9นะคะ กระถางที่1จะเป็นท้าวหิรัญพนาสูรคู่กับจันทโครบนะคะ ดูจันทโครบก็คือสีสวยมาก กัดชมพูมาสวยมากนะคะ ชอบแดดนะคะ ตัวนี้2ต้น2ชื่อใน1กระถางนะคะ กระถางที่2เพชรพญามังกรนะคะ เนี่ยออกใบใหม่มาก็ลายมาเลยนะคะ นี่ เพชรพญามังกร กระถางที่2กระถางที่3ตกโตนะคะ ตกโตกระถางที่3เซตที่9นะคะ เซตที่9 เซตต่อไปเซตที่10นะคะ กระถางที่1จะเป็นเทพพนมนะคะ เทพพนม ต้นแม่เขาจะออกเป็นป้ายชมพูนะคะ เทพพนมนะคะ กระถางที่1กระถางที่2พรเจ้าสัวนะคะ ดูความด่างเขา พรเจ้าสัวนะคะ กระถางที่3รวยไม่เลิกนะคะ รวยแล้วรวยอีกรวยไม่เลิกเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ มีติดบ้านไว้เนาะ รวยแล้วรวยอีกนะคะ เซตที่10นะคะ เซตที่10เซตต่อไปเซตที่11นะคะ กระถางที่1จะเป็น เงินแสนนะคะเนี่ย ก็จะป้ายแบบนี้เลย ล้นกระถาง4แล้วนะคะ หลอดใหม่ยังไม่กลาง เงินแสนนะคะ กระถางที่1กระถางที่2ประชาไม้เก่านะคะ โตเต็มที่พื้นชมพูกระดูกขาวนะคะ ประชา กระถางที่3พันดาวนะคะ เม็ดดาวมาเยอะเลยนะคะเนี่ย เซตที่11นะคะ เซตที่11เซตต่อไปเซตที่12กระถางที่1จะเป็นเล็บมังกรเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ เล็บมังกรนะคะ กระถางที่1กระถางที่2จะเป็นสุนทรภู่ฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ ไม้เก่าสุนทรภู่ กระถางที่3พายแก้วไม้เก่าเหมือนกันนะคะนี่ เซตที่12นะคะ เซตที่12เซตต่อไปเซตที่13นะคะ กระถางที่1จะเป็น9ทับนะคะ ด่างทุกใบเลยนี่ กระถางที่2จะเป็นทรัพย์เศรษฐีนะคะนี่เริ่มกัดหน้าแดงๆมาแล้วนะคะ ตัวนี้ได้ชอบแดด ก็จะกัดหน้าเป็นสีแดงอมส้มเนาะ กระถางที่3จะเป็นพระโมคคัลลานะ ตัวนี้ก็จะกัดหน้าเป็นออกสีแดงเหมือนกันเป็นบอนกาบไม้เก่านะคะ พระโมคคัลลานะนะคะ เซตที่13นะคะ เซตต่อไปเซตที่14กระถางที่1จะเป็นหนุ่มเมืองกรุงเป็นไม้ด่างนะคะ นี่นะคะ หนุ่มเมืองกรุงนะคะ กระถางที่1กระถางที่2พรเจ้าสัวก็ไม้ด่าง เซตนี้เป็นเซตไม้ด่างนะคะ ไซส์โตมาก กระถางที่3พรกนก ฟอร์ม2ต้นในกระถางนี่นะคะ ถ้าเขาเป็นฟอร์มกอแล้วด่างหน้านี้คือสวยมากๆนะคะ พรกนกนะคะ เซตที่14นะคะ เซตต่อไปเซตที่15เซตสุดท้ายนะคะ วันนี้จัดมาให้15เซตเนาะ กระถางที่1จะเป็นซอมบี้นะคะ ไม้หน้าเข้ม นี่นะคะ ซอมบี้กระถางที่1กระถางที่2จังหวัดภูเก็ตใบกลมนะคะ จังหวัดภูเก็ตนะคะ ใครยังไม่มีเนาะ กระถางที่3วิมานดินเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ เป็นไม้ด่างทรงเตี้ยนะคะ วิมานดินนะคะ2ต้นในกระถาง เซตที่15นะคะ สำหรับวันนี้ปุ๊กก็มีชุดเซตนะคะ มาแบ่งปันทั้งหมดเลย15เซตนะคะ เซตละ150บาทนะคะ มาแบ่ง ประมาณนี้เลย15เซตนะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ